สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮามาอยู่ที่เอ่อ บ่อน้ำแร่น้ำทิพย์นะคะ อยู่ที่ตำบลดงมอนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะมื้อนี้เฮามาเอาน้ำกันค่ะทุกคน เป็นบ่อน้ำผุดค่ะ น้ำแร่ธรรมชาติ เดี๋ยวเฮาขาต่อคิวเอาน้ำกันเนาะค่ะ
ตอนนี้กำลังต่อคิวเนาะ
อืมแม่น
มันมีสองฝั่งเนาะ
แม่นค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งบ้านสงเปือยเหรอ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งบ้านดงบอดงมอน แต่ตรงนี้จะเป็นที่ดินสาธารณะนะคะ
ระหว่างกัน
แล้วนะคะแบบเว้าภาษา
มีพอ
อีสาน ช่วงนี้น้ำบ่ค่อยมีค่ะพี่น้องฝนบ่ค่อยตก มุกดาหารเฉพาะเขตพื้นที่นี่ฝนตกบ่ดีปานใด <laughs> ต่อคิวกันค่ะ
คิวมีจักถังของเจ้า
อุ๊ยหลายของย่าข้อยทั้งเบิดเลย
ยาเจ้าเด้เจ้าบ่กินน้ำติ
ของข้อยกินน้ำแร่น้ำกรอง
กินน้ำกรอง กินน้ำแม่กรอง ว้าคือหลายแท้ มีมีประติมากรรมอีก
ต้นมะเดื่อแต่ว่ามีการสลักความรักกันพร้อม
อันนี้ได้อ่านอ่านให้ฟังนะ
อะไรเนี่ยอ่านบ่ออกเลย อิหยัง บอกความรักผ่าน ต้นมะเดื่อ
ต้นไม้ ทางลงมาโอ้
วิมะเดื่อ
ได้กินบักเดือบ่
บ่ข้อยสิแก่ซุมเจ้าเบิ่งอืมหอม
หอมบ่
อืมหอม เฮ้ยคันบ่แช่น้ำนี่เสร็จข้อยแล้ว
ยาย
มาที่นี่เราต้องตามคิวนะ ต้องแบ่งกันนะคะ
ยายจอแล้ว
น้ำอยู่นี่เขาไปตรวจแล้วเด้อพี่น้อง
ตรวจว่า
ไม่มีอะไรปลอดภัยสะอาด
สะอาด มาตรฐาน อันนี้ไม่ยังนี่ไม่ยัง
ฮะ เป็นหอ ดอนหอ
หอไอเฟล
หอ หอหอเจ้าที่เออ
หอปูตา
ตามความเชื่อ อืม ตามความเชื่อเชื่อเขาเจ้า
ยายได้คิวแล้วนะ
ไอ้ย่าขอเข้านางเบิ่ง
ลูกไผ่ควงนะเจ้า
อยู่ไหน
โอ้ได้คิวแล้วบ่แม่ใหญ่
โอ้ได้คิวแล้วค่ะพี่น้อง นี่ น้ำผุด น้ำแร่ไหลเองจากธรรมชาติเลย
คือไหลออกคอยแท้ล่ะ
ปีนี้ฝนมันแรงพี่น้อง ฝนบ่ค่อยตกค่ะ มันไหลๆค่อย แต่ก็ยังไหลอยู่ น้ำที่นี่ไหลตลอดปีค่ะ
โอ้อันนี้บ่
แม่น
เพราะว่าจะกินแรงงานยาเด้นี่
น้ำ น้ำแร่ธรรมชาติ
นี่แม่
อยู่แล้ว
ไปว่าทั้งพี่คือโจกแฮะ
ไวเนาะ
<laughs> หายเอาหายเอาอีแม่
ดื่มได้เลยนะทุกคนนี่มาสิพาเบิ่งกินได้เลยนี่นี่เอาบ่
คนสมัยตะกี้เขาเจ้ากินน้ำตามน้ำสาง
แต่ก่อนอยู่นี่เป็นน้ำสางซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง น้ำใสมาก
อืมไหม
ชื่นใจ
อื
อ้ายชื่นใจมาก
ม
เย็นแห้งเลยลูก
เมาเลยป่ะ